กับสวัสดีมิตรรักเกมเศรษฐีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่อีเวนต์ใหม่อีกตามเคย ก็จะเป็นอีเวนต์วันที่ 2 ที่จี้เข้ามานะครับ ซึ่งความสามารถจี้ผมก็อธิบายไว้คลิปที่แล้วแล้วนะ วันนี้ผมก็จะมาสุ่มจับ 2 จี้นะ ส่วนคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็สุ่มจับ 2 จี้เหมือนกันนะครับ มาดูกันว่าวันนี้ผมจะปิด 2 จี้อีกไหมนะครับ ก็อีกหนึ่งบัญชีเนาะ ก็หาข้าวเหนียวมะม่วงให้ครบ5อันนะครับ วิธีการหาข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ ก็จะเป็นเขาเรียกว่า หาหมูปิ้ง A บวกให้ครบ5นะครับ เพื่อจะรวมเป็น ข้าวเหนียวมะม่วง S นะครับ แล้วก็ถ้าจะรวมมาหมูปิ้ง A บวกนี่ก็หาโตเกียวให้ครบ5นะครับ ก็จะเป็นแพ็ค900เนาะบางครั้งก็จะออก A บวกเลย หรือบางครั้งก็จะออก A ธรรมดานะครับ วันนี้ผมก็จะมาหารองเท้านะ รองเท้าอะไรนะ Dark รองเท้านินจาก๊อปปี้แล้วก็ Dark โดนก๊อปปี้ super dimension นะ ก็มาลองจับกันเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะคลิปนี้ก็อาจจะไปไว้หน่อย ก็ 10 นาทีก็อาจจะปิดเว้นก็ได้นะ แต่ 2 จี้นะก็อาจจะประมาณ 15 นาทีนะครับ ก็ไปกล่องของขวัญนี้ครับ แล้วก็ อีเวนต์จี้เครื่องรางครับ แล้วก็ สุ่มแพ็ค900 ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ผมก็ ขอถ่ายรูปไว้ก่อนแล้วกัน ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ 15,067 นะ ก็ถ่ายรูปไว้ก่อนเดี๋ยวจำไม่ได้นะครับ ก็จะมาคำนวณให้ท่านผู้ชมดูนะ โอเค แล้วนี่เราก็ไปกัน สดๆเลยนะไป901แพ็คครับ902แพ็คครับ หวังว่าวันนี้ไฟจะไม่ดับฝนจะไม่ตกอีกนะ900แพ็คที่3ครับ900แพ็คที่4ครับ900แพ็คที่5ครับ ก็หมดไป5,000แล้วนะ900แพ็คที่6ครับ900แพ็คที่7ครับ900แพ็คที่8ครับ900แพ็คที่9ครับ ซึ่ง9,000เพชรนะ ที่ อันนี้ไปเมื่อกี้ที่กดไปเมื่อกี้นะ 9,000 หรือเอ้ยไม่ใช่ 9,000 ดิเอาอีกแพ็คหนึ่งก่อน จะได้เป็น 9,000 นะ 9,000 เพชรถ้วนนะ เอาอีกหนึ่งแพ็คดีกว่า แพ็คที่9ใช่ไหมเมื่อกี้ ต้องแพ็คที่10เดี๋ยวถึงจะเป็น 9,000 ถ้วน มาของขวัญแล้วก็จี้ข้างล่างอีกครับ โอเค ตอนนี้ผม หมดไป 9,000 ถ้วนนะ มาดูกันว่าจะปิดหมูปิ้งมันได้ไปเท่าไหร่นะ หมูปิ้งหรือ S เนี่ยข้าวเหนียวหมูปิ้ง S เนี่ย จะปิดไปเท่าไหร่นะครับ 9,000 ถ้วน มาดูกัน แน่นอนวันนี้ผมก็ต้องปิด 2G ให้ได้นะครับไป โตเกียวออก3โตเกียวได้A บวก1นะ รวมเป็น A บวก1อะนะโตเกียวออกอีก3 A บวกออก1แล้วนะ รวมเป็น A บวกได้1แล้วนะครับ A บวก2ครับ A บวก3กับ โตเกียว1นะ แล้วผมจะคำนวณทันไหมเนี่ย โตเกียว4แล้วก็ A บวก3ครับ A บวก5โตเกียวA บวก6 6แล้วนะกับโตเกียว2ไงการคิดเลขอะ โตเกียว4กับ A บวกเท่าไหร่แล้วนะ5หรือ6เนี่ยแหละ โอเคไป รัวๆดีกว่า ไม่นับละไม่นับละซึ่ง เดี๋ยวมันจะช้านะครับ เอาไว้เราไปรวมเนี่ยมันก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเราได้เท่าไหร่นะ 9,000 นะ นี่ A บวกออกมาดีว่ะบัญชีนี้ A บวกออกมาดีอยู่นะ ซึ่งโอเคอยู่นะ อ้าว A บวกออกมาอีกแล้วนะ โตเกียวก็ออกมานะครับ เฮ้ย A บวกมาดีมากครับ ออกมาทีละกล่องเลยนะ ไม่มีแสงก็ไม่ออกอันนี้ไม่ออกเลยนะครับ ซึ่ง200เมื่อกี้นี่ไม่ออกเลยนะกล่องหนึ่งนะ โตเกียวครับแน่นอนว่าครับอวย A บวกมีโอกาสปิดเว้นเขาเรียกว่าถูกเนาะ แต่ก็อวย A ธรรมดาเนี่ยแน่นอนว่าปิดเว้นแพง กล่องเมื่อกี้ไม่มานะครับ โตเกียวออกหนึ่งนะ โตเกียวออกอีกหนึ่งนะครับ เฮ้ยเอาวะหมูปิ้งนะครับ มานะ มันกำลังมานะครับ ตอนแรกก็ต้องเอาจี้ อาจจะโดนก๊อปปี้ราชา <coughs> ไม่ใช่โดนก๊อปปี้ราชานี่โดนก๊อปปี้ไดเมนชั่น แม่งก็เอารองเท้ามันก่อนเพราะว่าบัญชีนี้ก็ costume ตำนาน costume พิวเนาะ ก็ยังเป็นสายวิกที่ดีมากนะครับ ส่วนลงลีกได้ไหมผมก็ยังว่าลงลีกได้อยู่นะครับ แนะนำแผนที่โลกนะ พิวก็จะเก่งมากในแผนที่โลกนะครับ แผนที่อื่นก็เก่งแหละแต่แผนที่โลกมันก็มีโอกาสเขาเรียกว่าวิส9สูงมากนะ อาจจะปิดเว้นแล้วเนี่ย ไม่แน่นะกล่องนี้ไม่ออกเลย ผมขอเปิดทั้งหมดเลยแล้วกัน เปิดไปก่อนนะครับ จะปิด 2G แล้วแหละแล้วก็มาไล่ให้ท่านผู้ชมดูครั้งเดียวเลย 9,000 น่าจะแบบ น่าจะปิดในเรท 6-7 พันเนี่ยประมาณ 7-8 พันนี่แหละ แต่แน่นอนครับมีเพน 9,000 ขึ้นนะครับ แต่ก็ต่ำกว่านั้นมีโอกาสอาจจะไม่ปิดเว้นเราจะเสียดายเพชรก็เป็นได้นะ ก็ยังแนะนำอยู่ให้มี 9,000 เพชรขึ้นนะครับ เพราะมันจะลงคลิปทุกวันเลยก็ได้นะ ช่วงนี้เริ่มมีตัวเล่นแล้วนะ ก็อาจจะเอาตัวมา VS กันนะครับ เนาะ ก็จะดีเนาะ อาจจะทำคลิปทุกวันก็เป็นได้นะ นี่ก็ดูก่อนนะครับ ดูก่อนว่ามันน่าทำไหมก็ไม่น่าทำก็อาจจะแบบ ทำแค่คลิปเดียวนี้หนึ่งเว้นเนาะ แต่ก็ไม่น่าทำก็อาจจะทำทุกวันนะ ได้ มา100อันนี้ก็ รวมได้2อะนะ อันนี้ไป100ไปครับ แลกไปเรื่อย หานี่ให้ครบ25นะ A บวกครบ25นะ โอ้โห A ธรรมดาได้มา100ไหนใกล้จะปิดยัง20แล้วครับ21 21แล้วนะ A บวก ครบ25ก็จะเป็นการปิดเว้นนะครับ ครบ25ก็จะปิดเว้นเนาะ ครบ25ครับปิดเว้นแล้วนะ ปิดเว้นแล้วนะครบ25 A บวกครบ25ก็จะแลกอันนี้ได้หาแล้วนะ55 25นะครับ55 25ครบ25ก็ต้องหาครบ50ครับ ก็ตอนนี้ผมก็ได้มา30แล้วนะขาดอีก20นะหมูปิ้งเนาะ ก็จะปิด2จี้เนาะ ก็จะไปจับต่อนะครับ จี้ข้างหลังเอ้ยไม่ใช่จี้ข้างหลังดิกล่องของขวัญแล้วก็ เวนจี้ครับ901แพ็ค เอาผมว่าคิดว่าน่าจะ902แพ็ค3แพ็ค เอาหมดเลยดีกว่า4แพ็คเอา4แพ็คก่อนดีกว่า ผมกลัวมันเลยไง ไม่ใช่กลัวอะไรครับกลัวมันอวยมันเลยอย่างเงี้ย4แพ็คพอ กี้หมดไป9เดี๋ยวเขามาไล่ที่หลังดีกว่าA บวก ถ้ามันอวย A บวกแน่นอนว่าเราปิดเว้นถูกแน่นอนแต่มันอวย A ธรรมดานะแน่นอนว่าปิดเว้นแพงนะครับ เว้นนี่น่าจะเอธรรมดาเนี่ยออกเยอะ เพราะมันเอาไปรวมเป็นหมูปิ้งไงมันไม่ใช่แบบ เขาเรียกว่าเว้นที่เราเคยจับมาแพ็ค50เนาะ แพ็ค50มันก็ออกแต่ของในอีเวนต์เลยนะ เอ้ยไม่ใช่แพ็ค200กับแพ็ค900มันก็ออกของในอีเวนต์เลย แนะนำไปจับแพ็ค900นะครับ จนกว่าใกล้จะปิดเว้นนั่นแหละค่อยไปจับแพ็ค200นะ ซึ่ง900มันก็เขาเรียกว่า ไปจับ200ครบหาแพ็คใช่ไหม จับ200ครบ5แพ็คอะไรนะเอาใหม่จับ200ครบ5แพ็คก็จะเป็น 1,000 เนาะแต่ก็จับ900เลยอ่ะมันก็จะได้มา มันก็จะประหยัดไปอีก100เนาะ ซึ่งข้อดีมันต่างกัน100ประมาณนั้นนะ แต่บางคนมันออกเขาเรียกว่าออกS มาเลยนะ บางคนออก S มาเลยนะ ให้ครบ50อย่าง A บวกนะครับ A บวก A บวกหาครบ50นะครับ เท่าไหร่ละ35 36 37 38 39 40 41 42ครับไปต่อนะครับ42แล้วนะ ไปเว้นกล่องของขวัญเหมือนเดิมครับแล้วก็อีเวนต์จี้เครื่องราง เปิด2แพ็คพอ เดี๋ยวมันเลยเดี๋ยวมันเลยนะครับเดี๋ยวมันเลย พอมันใกล้แล้วนะ มันใกล้แล้วนะมันใกล้แล้วโหแต่เพชรก็หมดแล้วนะ ถือว่าเพชรหมดแล้วนะตอนเนี้ย น่าจะพออยู่แล้ว หมูปิ้งครับ เท่าไหร่แล้วเนี่ย เมื่อกี้46หรือ40เท่าไหร่เนี่ย ลืมนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูนะครับเปิดไปเลย ซึ่งซื้อมาก็ต้องเปิดอยู่แล้วซึ่งไม่เปิดมันก็ แต่ก็ยังมีเวลาสะสมเพชรนะ ซึ่งออกถึงวันที่6นึงซึ่งนานมากนะ ก็เหลืออีก เฮ้ยไม่ใช่ จะพอแล้วเหรอ เท่าไหร่แล้ว45แล้วนะครับ45แล้วนะ เปิดต่อครับ45แล้ว ค่าเด็กหมูปิ้งหานะ แต่เอบัวเมื่อกี้ลืมดูเลยว่าได้เท่าไหร่แล้วนะ หมูปิ้งหานะ45แล้วนะ46 47ให้ออกมาซองอะไรนะโคตรอวย47แล้วนะครับ น่าจะปิดเว้นแล้วนะ48 49นะครับโอ้ยหมูปิ้งเลยมาหนึ่งอันไม่เป็นไรครับ ก็เมียนบัญชีนั่นเลยหมูปิ้งเลยมาหนึ่งอันนะ <laughs> โอเค51 51ครับ <coughs> โอเค ผมก็ขอคิดเลขให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าผมปิดเว้นไปเท่าไหร่นะ 2G เนาะตอนแรกนะครับผมมีเพชรอยู่ 15,067 นะครับตอนนี้ผมเหลือเพชร667 นะผมปิดไปที่ 14,400 นะ หาร 2 ก็จะได้ตกจี้ละ 7,200 นะซึ่งเป็นราคาที่ดีมากนะครับจี้ละ 7,200 ซึ่งก็ถือว่า ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้อวยแล้วก็ไม่ได้เขาเรียกว่าแพงจนน่าเกลียดเนาะ ซึ่งความสามารถจีมันก็ถือว่าดีมากนะครับผมก็รับข้าวเหนียว มะม่วงไป 7,200ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับผมโอเคเลย ราคาโอเคเลยซึ่งเมื่อวานนี้ผมปิดไป เขาเรียกว่าจีละ8,000 8,100 อ่ะ ซึ่งแพงกว่านี้เยอะเลย เขาอยู่ไหนล่ะข้าวเหนียวมะม่วงผมเฮ้ยอยู่ข้างบน คำแรกผิดนะครับค่อยๆคลิกไปเดี๋ยวเราจะกดแลกแสงเกียรติยศได้นะ ค่อยๆคลิกไปนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ได้ชัวร์แน่นอนแค่เราค่อยๆคลิกไปนะ คลิกไปเรื่อยครับได้ 2G แน่นอน คลิกผิดเนี่ยคลิกผิดเนี่ยสวยเลยนะ เพราะว่าแต่ละเขาเรียกว่ามันออกยากเนาะ สำหรับเวนดาร์กเนาะแน่นอนว่าแค่บางคนก็อาจจะปิดแพงกว่าผมเนาะ ผมก็อาจจะปิดถูกกว่าก็เป็นได้ แต่แน่นอนปิดแพงแน่นอน ยังต่ำก็ 5-6,000 น่ะ ยังต่ำนะยังสูงก็10,000 10,000ไม่เกินนี่หรอก 10,000 ถึง 12,000นี่แหละแต่แน่นอนเนี่ยมีเพชรใน 9,000 ขึ้นครับปิดเว้น แทบชัวร์ 100% อ่ะครับมีเพชร 9,000 ขึ้นนะ มีต่ำกว่านั้นก็ได้นะครับแต่ก็ มีโอกาสเสี่ยงไม่ปิดเว้นนะครับ ก็ค่อยๆแลกไปแล้วกัน ข้าวเหนียวมะม่วง โอเค ผมนี่ค่อยแลกมากันนะ คือหมูปิ้งเลยมาหนึ่งอันไม่เป็นไรครับ ให้มันเป็นเศษไม่เป็นไร ก็ถือว่าไม่ได้เสียหายเยอะเนาะ เลยมาหนึ่งอันเอง แล้วก็โตเกียวเลยมา2ซึ่งไม่ถือว่าเสียหายเยอะนะ ถ้าเราจะไปจับเพิ่มเอาแสงเกียรติยศนี่มันก็ได้แต่ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเขาเรียกว่าการสุ่มเนาะ สุ่มแสงเกียรติยศนะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูกันแล้วกัน ก็จะเป็นดาร์กแสงเกียรติยศนะครับ เนี่ยนะ ไม่ใช่อันนี้ <coughs> อันนี้แหละแต่มันอยู่ข้างล่างไง อาจจะอยู่ไกลนิดนึงนะครับ นี่เป็นการสุ่มแสงเกียรติยศนะเดี๋ยวพามาดูก็ได้ ไม่ค่อยดีหรอกผมว่านะ เนี่ยนะแสงเกียรติยศ dark นะครับ dark นี่ไง เมื่อฝ่ายตรงข้ามจะทำลายการนางฟ้าแล้วนะครับโอกาส 25% จะฟื้นฟูเนาะแล้วนี่60ก็ตัดการนะครับมีโอกาส ป้องกันการดึงการดูดซึ่งไม่ค่อยดีอ่ะ ซึ่งมันมีดีอยู่ อันเดียวอ่ะเมื่อติดตั้งกลุ่มดาวโอกาส 70% จะสุ่มค่าผ่านทางเนาะ แต่พวกทำลายการนางฟ้า 60% เนี่ยซึ่ง ผมคิดว่ามันน่าจะออกยากนะ สุ่มไปผมก็คิดว่านี่จะได้อันข้างล่างสุดนี่แหละไม่งั้นก็โอกาส 50% เนี่ยจะดึงหน้า3หลัง3เนี่ยแหละจะดึง หน้า3หลัง3แล้วถูกต้องแล้ว ประมาณนั้นนะ ซึ่งไม่ค่อยดีเราไม่ต้องหาหรอก ซึ่งหาแค่จี้ก็พอแล้วนะครับ ประมาณนั้นแหละครับ ก็ผมก็จะเรียก รองเท้านินจาก๊อปปี้นะผมก็มีรองเท้านินจาเวอร์ชันเก่านะครับ ซึ่งเวอร์ชันเก่าก็เขาเรียกว่าตกยุคแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เท้านินจาก๊อปปี้แล้วก็ โดนก๊อปปี้ super dimension นะก็รับไป โอเคครับ ก็ ผมก็จะเอารองเท้านินจานะครับ รองเท้าก๊อปปี้นินจาเนี่ย ซึ่งความสามารถเนี่ยมันต่ำความสามารถของรองเท้านินจาใหม่นะ มันชื่อว่าอะไรก็ลืมชื่อแล้วนะเมื่อกี้ นี่ความสามารถของรองเท้านินจาใหม่นะครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์กว่า 45% นะเราจะได้แลนด์มาร์คเพิ่มนะครับเมื่อก่อสร้างโอกาส 40% นะครับเราจะย้ายไปยังพื้นที่ของฉันและโอกาสทอยเต่าได้1ครั้งนะครับเขาไม่แสดงผลเติบโตบวก 15% ส่วนอันเก่านะครับซึ่งต่ำมากนะ ซึ่ง ต่ำกว่าอันใหม่เยอะเลยขนาดเป็น dark เหมือนกันนะเมื่อก่อสร้างโอกาส 35% นะครับ เราจะย้ายไปยังพื้นที่ของฉันแล้วก็โอกาสทอยเต่าได้1ครั้งแล้วก็ โอกาสเติบโตในแค่ 4% นึงซึ่งอันใหม่15อะไรนะ ประมาณนั้นนะครับผมก็ติดตั้งไปส่วน อัพค่อยมาอัพที่หลังแล้วกัน ก็ส่วนเนรเทศนะผมก็จะใส่เป็นชิ้นอื่นในอนาคตนะครับเดี๋ยวค่อยมาเรียกดูนะก็จะใส่เป็นอันนี้ก็ได้เนรเทศนะครับก็จะป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายได้ด้วยก็ดีนะครับ สำหรับตำนานคอสูมพิวเนาะ ก็สำหรับวันนี้ผมก็น่าจะจบไปเพียงเท่านี้นะครับเว้นหน้ามาก็จะเป็น จะเว้นการ์ดหรือเว้นจี้จะจี้เก่าจี้ใหม่หรือการ์ดเก่าการ์ดใหม่ ผมจับหมดนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ